อันนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งสามหกนะครับต้นทางจากอุบลราชธานีไปทางเข้ากรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ โอดีเซลรางคันนำหนึ่งหนึ่งสามเก้า คันที่สองครับหนึ่งสองหนึ่งเก้า และคันที่สามครับหนึ่งสองสองสองนะครับ กับขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองหนึ่งศูนย์นะครับสองหนึ่งศูนย์จากบ้านตาคีปลายทางเข้ากรุงเทพหัวลำโพงนะครับขณะนี้ออกจากสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ไปแล้ว บ๊ายบายครับขอให้ผู้โดยสารทุกท่านนะครับเดินทางถึงที่หมายอย่างปลอดภัยครับสำหรับขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองหนึ่งศูนย์ในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับ มาแล้วครับรถเปลี่ยนราง Alsthom สี่สองศูนย์หกเครื่องยนต์ pielstick Alsthom สี่สี่หนึ่งแปดเครื่องยนต์ pielstick นะครับ กับขบวนรถสินค้าน้ำมันดิบนะครับขบวนที่สองหนึ่งสามสามนะครับจากแม่น้ำไปทางเข้า เข้าย่าน แอล ดี ครับผม ไม่รู้ว่าจะเข้าย่าน แอล ดี หรือเปล่าวันนี้ <laughs> วันนี้ พ่วงพหุมาอย่างนี้ Alsthom สี่สี่หนึ่งแปดนะครับก็หัวชำรุดนะครับผม เลยต้องให้ Alsthom สี่สองศูนย์หกนะครับ ต้องลากกลับมาด้วย <laughs> ขบวนสองหนึ่งสามสามนะครับเป็นชุดของขบวนที่หกสามสามนะครับผมบพหห้าศูนย์ศูนย์หนึ่งสามท้ายดี ชินชิสี่ห้าสองสอง กับขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับต้นทางจากกรุงเทพอภิวัตรปลายทางไปเด่นชัยจังหวัดแพร่ครับขณะนี้วิ่งผ่านสถานีจตุจักรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหมาอย่างเร็วเลยครับ <laughs> จี เอ สี่ห้าห้าสอง บพหห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งท้ายดี ไปแล้วครับสำหรับขบวนรถสินค้าน้ำมันดิบขบวนที่หกสามสี่ครับต้นทางมาจากบึงพระจังหวัดพิษณุโลกปลายทางไปยังโรงกลั่นน้ำมันบางจากแม่น้ำนะครับขณะนี้วิ่งผ่านวัดดอนเมืองแล้วก็กำลังวิ่งผ่าน สถานีรถไฟดอนเมืองแห่ง เก่าแล้วนะครับ